เพราะผลกระทบในชีวิตจริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะมากๆ อย่างแรกคือเราจะรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ถ้าสมมุติว่าเราโกรธมากเลย เพื่อนคนนึงที่เขามาพูดจาไม่ดีกับเรา เมื่อเราโกรธอยู่ปุ๊บ แล้วเราก็ไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มนึงที่เขากำลังแบบเฮฮาเขากำลังปิติยินดี โอ้วันนี้แบบสอบผ่านไปฉลองกัน เมื่อเพื่อนเขามี energy ตรงนี้อยู่ที่ 540 เรามีคลื่น energy ที่ 150 กำลังโกรธมากน้อยมากน้อยอีกคนนึงมาก น้อยถึงขนาดที่ว่าเพื่อนกลุ่มนี้ค่ะ energy พวกเขาไม่สามารถทำให้ energy ของเราดีขึ้นได้ สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถเข้ากับสังคมที่เขาเป็นอยู่ณตอนนั้นได้ อย่างที่สองคือคนที่เรารักเราแคร์พลังงานตกตามไปด้วย เราอกหักจากแฟนมากเศร้ามาก โทรไปหาเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนู่นนี่นั่น สิ่งที่เพื่อนจะทำจะมีอยู่2อย่างซะส่วนใหญ่1คือด่าให้คิด อีกสายหนึ่งก็คือสายปลอบนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนมาปลอบเรา เราเสียใจในบางครั้งเนี่ยเราเสียใจเพื่อนจะรู้สึกเสียใจกับเราไปด้วย อันที่3จะรู้สึกดีได้ก็ต่อเมื่อมีคนเข้าใจมีคนอื่นเป็นที่พึ่ง ถ้าหากว่าวันนี้ถามว่าแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับเราล่ะคะ ถ้าหากว่าพวกเขาจากเราไปล่ะ ถ้าหากว่าน้องหมาน้องแมวจากเราไป ถ้าหากว่าครอบครัวของเราจากเราไป เพราะสุดท้าย อย่างที่เราทราบกันดีว่าไม่จากเป็นก็จากตาย วันใดวันหนึ่งอยู่ดี ไม่จากตอนนี้ตอนหน้าก็ต้องจาก นั่นแปลว่าเมื่อเราไม่มีพวกเขาแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องเผชิญคือ เราต้องเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยตัวคนเดียวเหมือนเดิม แล้วเราก็จะดำดิ่งอยู่ในความกลัวนั้นเหมือนเดิม นั่นแปลว่าถ้าหากว่าเรายังหวังพึ่งพาสิ่งข้างนอกอยู่ โดยไม่รู้วิธีรับมือ สุดท้ายแล้วในวันที่สิ่งข้างนอกนั้นไม่มีแล้ว จะเป็นวันที่ลำบากตัวเราแหละ ว่าเฮ้ยแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปวะกับชีวิต อารมณ์ดิ่งลงไปตามสถานการณ์รอบตัวข่าวสารบ้านเมืองเราเห็นกันเยอะมากๆในสังคม สมมติมีคนคนนึงเนี่ยเขาเกลียดคนคนนึงแล้วคนคนนั้นเขาเป็นนักข่าว นักข่าวไปทำเรื่องเกี่ยวกับคนคนนั้น เพื่อให้อีกคนคนในโซเชียลเนี่ยเขาเกลียดคนคนนี้ ด้วยความโกรธเขาด้วยแบบโหฉันเกลียดเธอมากฉันจะต้องทำให้เธอล้มละลายฉันจะต้องทำให้เธอเสียหน้าฉันต้องทำร้ายชีวิตเธอเขาใส่ความโกรธลงไป ด้วยการทำให้คนอื่นเนี่ยโกรธให้เหมือนกันกับเขาเกลียดให้เหมือนกันกับเขาเรื่องเมื่อมีคนคนนึงเนี่ยเขาเกลียดเหมือนกันเขาก็จะไปบอกเพื่อนของเขาว่าโหคนคนนี้ไม่ดีเลย คนคนนี้แย่มากเลวมาก อีกคนนึงเขาก็จะเกลียดตามไปด้วย สุดท้ายแล้วเราสามารถเกลียดคนคนหนึ่งได้ทั้งประเทศ ด้วยการที่เราสร้าง energy หนึ่งจากหนึ่งบุคคลไปสู่อีกหนึ่งบุคคล และไปสู่อีกหนึ่งบุคคล ต่อไปต่อไปขยายไปเรื่อย จนมันกลายเป็นปัญหาระดับประเทศได้เลย จากการที่เราเอาอารมณ์ไปสู่อารมณ์ อันต่อไปไม่สามารถเลือกที่จะใช้พฤติกรรมของตัวเองได้ เวลาที่มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าเมื่อมีอารมณ์เราจะต้องปฏิบัติยังไง มีอารมณ์มาปุ๊บฉันใส่อย่างเดียวโกรธปุ๊บต่อยปั๊บโกรธปุ๊บเตะปั๊บโกรธปุ๊บด่าปั๊บเสียใจปุ๊บร้องไห้โวยวายปั๊บเหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ต้องการได้รับของอะไรบางอย่างจากพ่อแม่แล้วพ่อแม่ไม่ซื้อให้เวลาที่มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าเมื่อมีอารมณ์เราจะต้องปฏิบัติยังไงเขาเลยแสดงออกมาทางกายทางวาจาของเขาทางพฤติกรรมของเขาซึ่งคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราที่โตแล้วในบางครั้งเราก็ยังมีอารมณ์อะไรบางอย่างที่เรายังเหมือนเด็กถ้าหากว่าเราสามารถยอมรับตรงนี้ได้เนี่ยมันจะสามารถนำไปสู่การแก้ไขได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอมรับเราจะไม่รู้ว่าเราต้องแก้ไขตัวเองตรงไหนแล้วเราจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมชีวิตแน่นอนค่ะคนที่เป็นโจรอย่างเงี้ยคิดว่าเขามีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากันคะทุกข์มากกว่าเขาทุกข์เขาจึงได้กระทำตอบสนองต่อความทุกข์นั้นของเขาเขาทุกข์แล้วเขาก็คิดว่างั้นกูทำตรงนี้แล้วกันเพื่อที่กูจะไม่ทุกข์กับเรื่องนี้อีกชีวิตเรามาจนเราทุกข์กับความจนอะถ้าอย่างนั้นเราไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วกันเพื่อที่เราเผื่อว่าเราจะได้มีความสุขมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วชีวิตมันก็ทุกข์มากขึ้นจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นนั่นแปลว่าหลักเหตุหลักผลจะไม่สามารถมาใช้ได้เลยถ้าเราไม่รู้วิธีรับมือกับอารมณ์ อันสุดท้ายฝืนยิ้มแกล้งทำเป็นว่าไม่เป็นไรถ้าหากว่าเรารู้สึกดาวมากรู้สึกเสียใจมากๆแต่การที่เราแสดงออกในสังคมคือฉันสบายดีฉันไม่เป็นไรฉันโอเคเอ้ยโอเคนะเอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องปลอบแต่ข้างในเจ็บมากการที่เรากระทำแบบนี้กับตัวเองอยู่ซ้ำๆมันคือการที่เรากดข่มอารมณ์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วบอกกับทุกคนว่าไม่เป็นไรสุดท้ายการกดข่มอารมณ์ตรงนี้มันคือการที่เราไม่ยอมรับตัวเองแล้วมันสามารถนำไปสู่สภาวะแพนิคหรือโรคซึมเศร้าได้